สงสัยว่าผมเป็นไร ผมสู้กับผลแสง ใครยังไม่เคยเล่นหรือยังไม่เคยใช้ผลแสงเนี่ยก็อาจจะไม่รู้นะว่าผลแสงมันดีขนาดไหน มันก็แค่ผลน้ำแข็งที่ดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง มันดีกว่าผลน้ำแข็งตรงที่มันบินได้นั่นแหละ แล้วก็บินเร็วด้วย แต่ว่าเสียงมันนะ ถ้ายังไม่ตื่นมันจะไม่สามารถเลี้ยวได้นะ ต้องตื่นก่อน <coughs> skill ก็จะประมาณนี้ ผลแสงเนี่ยมีข้อดีก็คือมีอาวุธมาให้ บินได้รวดเร็ว ข้อเสียก็คือ skill ทำให้มอนกระเด็น skill ต้องอยู่นิ่งๆ แล้วก็ การบินนั้นจะไม่สามารถเลี้ยวได้ ถ้าหากว่ายังไม่ตื่น คือตอนแรกอะในใจบอกว่า ขอผลแสงเถอะผลแสงเถอะขอร้อง แล้วอยู่ดีๆก็โผล่ผลแสงมาเลยโอ้โห ถ้าได้ผลพระจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> แต่ว่าผลแสงมันก็เป็นผลที่ดีไง แต่ มันก็ ฟาร์มก็ได้นะผลแสงเป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆเลยนะ ใครที่แบบเป็นสายฟาร์มแล้วยังไม่รู้ว่าจะใช้ผลอะไรดีผมแนะนำเลยนะ 1ผลผี 2ผลแสง 3ผลน้ำแข็ง แล้วก็4ผลพระ ถ้าหากว่าแบบใครมีเงินแบบไม่มีเงินหรือไม่มีสิทธิ์สุ่มได้ก็ใช้ผล rocket ก็ได้นะ แต่ไอ้ spin น่ะอย่าใช้ สปินกับ barrier อย่าใช้เลย barrier มันจะตีแรงช่วงแรกไง แต่ว่า อย่าใช้เพราะว่ามันช่วงหลังๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะเป็นขยะนะผล barrier ผล spin ก็ skill ก็ค่อนข้างที่จะกากเลยนะครับผมนะ ถ้าจะเล่น2ผลนี้นะ เล่น rocket ดีกว่านะ แต่ผล rocket ก็เป็นผลที่ราคาถูกสุดในเกมมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอก แต่ว่ามันก็พอฟาร์มได้ในระดับหนึ่ง คือ แล้วก็ผลพระเนี่ยจริงๆอ่ะผลพระเป็นผลที่กากมากเลยนะ ทำไมผมถึงแนะนำถ้ามันกากก็เพราะว่าผลพระเนี่ย skill มันกาก แต่ว่าถ้าหากว่าเราแบบใช้คู่กับหมัดหรือดาบเนี่ยจะเป็นผลที่ฟาร์มดีมากๆ และผลพระเนี่ยถือเป็นผลที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมเลยนะ สังเกตได้ว่าผมอยู่ที่เกาะ Water Seven ละ แสดงว่าตอนเนี้ยคือ นี่คือเกาะสุดท้ายของโลกหนึ่งแล้ว ผมจะไปจากโลกหนึ่งแล้วอ่ะ เฮ้ย มานี่ นั่นแหละนั่นแหละ มานี่ คือมอนที่เนี่ย คือผมต้องใช้หนังสติ๊กนะ เพราะมันมีฮาคิ มันตีผมเข้าไง มันตีผมโดนด้วย มันตีผมโดนไง เพราะว่ามันมีฮาคิ โอเค ตอนนี้ก็ได้ skill บินมาแล้วนะ ทำให้เราเนี่ยจะสะดวกขึ้นในการเดินทาง ที่ผมไม่ใช้ปืนอื่นๆ ใช้แค่หนังสติ๊กก็พอ เพราะว่าหนังสติ๊กอะมันราคาถูก แล้วก็มันยิงเร็วครับผม ปืนอื่นๆอะมันจะยิงช้านะ แล้วก็ปืนอะส่วนใหญ่อะไม่เล่นกันหรอก เขาไม่เล่นกันหรอกไอ้ปืนอะ ปืนมันไม่ใช่แบบ ของเอาไว้ฟาร์ม หรือว่าเอาไว้ PVP ไง มันเอาไว้ลากมอนเฉยๆก็ได้นะ ถ้าจะเอาปืนลากมอนน่ะ ก็ เอาใช้เป็นปืนไอ้นี่ก็พอ หนังกระติก นี่คือ skill X นะครับผมนะ skill X เนี่ยยังมีข้อดีอยู่ก็คือมันจะทำให้เราเนี่ยบินขึ้นสูง แล้วก็สามารถยิงรัวๆได้เลยนะ ซึ่งเกาะวอเตอร์เซเว่นเนี่ยมอนมีฮาคิก็จริงแต่มันยังพอฟาร์มง่ายกว่าเกาะแมกมานะ เพราะว่าเกาะแมกมาเนี่ย มันแบบมอนมันตีแบบตีเลยอ่ะมันตีเราเข้าแบบจ่าๆเลย อันนี้มันมีแบบที่กำบังให้ไงใจดีคนสร้างใจดี เอ้ยไม่โดน หลุดออกมาข้างนอกแล้ว โอเคโอเค หนึ่งตัวมา ตี มาตีข้างนอกเลย คือเกาะวอเตอร์เซเว่นเนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะสำหรับคนที่อยากรัดเวล ผมไม่ได้แกล้งนะเนี่ย ตอบโจทย์จริงๆนะสำหรับคนรัดเวลอ่ะ โอ้ย โอ้ยขึ้นมาแล้วอ้า โอเคถึงละ <laughs> ไม่อยากได้ผลแสงเพราะว่าผลแสงมันบินเร็วเร็วมากๆเร็วสุดๆ มัน skill เก็บมาร์ทก็ง่ายนะแต่ว่าไม่เท่าผลมืดนะเอ้ยไม่ใช่ ผลแสงกับผลมืดมันเก็บมาร์ทเท่ากันไม่ใช่เหรอไม่เท่าผลมืดอ่ะบ้าเลยนะ ตอนนี้ผมสามารถลากมอนได้เลยนะ4ตัวมารวมกันเลย แต่ทำไมผมไม่ทำอุ้ย ต้นไม้ระเบิดได้ ต้นไม้ระเบิดเลย ตัวนี้มานี่ก่อนตัวนี้มานี่ก่อนมานี่ มานี่ไอ้ มานี่ก่อนมานี่ก่อน มายืนอยู่ตรงนี้ก่อน มานี่ก่อน นี่มาดิ มานี่ กระเด็นซูมหายเลย เฮ้ยนี่มาก่อนนี่มาตรงนี้ก่อน ถ้าเข้ามาตรงนี้ก็มาตรงนี้เลยนะ ผลแสง โอ้โอเค เอ้า เรื่องมากแล้ว ไม่เรื่องมากแล้ว เอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้ โอ้ย คือถามว่าผลแสงมันผลสายอะไรผลสายโลเกียครับผม แต่ว่า มอนตรงนี้มันมีฮาคิมันตีผลสายโลเกียโดนนะ ถ้าหากว่ามอนมันไม่มีฮาคิอ่ะมันก็จะตีเราไม่โดน แต่ว่าถ้าหากว่าคือมันจำเป็น จะต้องแบบ ให้เราเวลห่างกับมอนสักระยะหนึ่งก่อนสักนิดนึงก่อนนะถ้ามอนไม่มีฮาคิแต่ถ้ามอนมีฮาคิคือตีเราโดนแน่นอนนะ ไม่ว่ามอนจะเวลเท่าไหร่ โอ้ย รำคาญ skill มาก เฮ้ย มานี่ ผลแสงที่วอเตอร์เซเว่นอ่ะมันจะฟาร์มยากนิดนึงนะ แต่ถ้าเป็นที่เกาะที่แบบ มอนไม่มีฮาคิอ่ะอันนั้นคือง่ายนะง่ายเลย ก็ประมาณนี้สำหรับ ผลแสงครับผมนะก็ เป็นอีกผลหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับสายฟาร์มนะครับผมนะ ผลมืดอ่ะมันยังทำให้มันกระเด็นเหมือนผลแสงนะแต่ว่าผลแสงมันมีอาวุธติดมาให้ไงมันเลยดีกว่าผลมืดตรงเนี้ยแหละ ส่วนผลน้ำแข็งเนี่ยมันก็มีอาวุธติดมาให้เหมือนกันแต่ว่า skill มันอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเป็นแนวปั่นป่วนมากกว่านะ แสดงว่าผลแสงอะตอบโจทย์สุดแล้วสำหรับสายฟาร์มที่โลกหนึ่งอะส่วนที่โลกสองอะใช้ผลพระก็พอนะ ผลพระก็ได้ หรือถ้าใครแบบ โชคดีสุ่มได้หรือมีเงินมีตังค์อะไรก็พอใช้คิซึเนะไปเออ คิซึเนะอะ4,000 Robux อะ <laughs> โอกาสสุ่มได้ 0.1% น่ะ8 ล้านเบลี <laughs> โอเค ก็ดูว่าผลคิซึเนะคืออะไรนะครับผมนะ นี่นะผลคิซึเนะเนี่ย <laughs> เป็นผลสายโซออนนะครับผม ผลคิซึเนะเป็นตอบโจทย์มากๆสำหรับสายเติมนะครับผมนะ